วันนี้เปิดเทอมวันแรกของน้องไอริน แม่กับพ่อเลี้ยงก็มารอรับกลับบ้านตอนเวลาบ่ายสามครึ่งจ้า
ครับสีฟ้าคือรับเร็วอยู่ด้านห้องสมุดนี่นะครับ ฝั่งห้องสมุดก็ปล่อยไป
คนก็เนืองแน่นหนาแน่นนะจ๊ะ เป็นวันแรกคุณครูก็จะจัดระเบียบ มีกฎเกณฑ์ใหม่เพิ่มขึ้น นู่นนะคะ ตึกเราอยู่ตรงโน้นค่ะ ตึกใหม่ที่เราย้ายมาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางของลูกค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะไป ไป let's go เดี๋ยว
ระหว่างเดินทางกลับบ้านหนูประชาก็ชี้ให้แม่ดูว่าแม่จ๋านี่หนูเอง
ไหนหนูคะไหนหนูชี้ อุ้ยน่ารักจุงไหนดูซิทำกิจกรรมใช่ไหม
ว้าว แม่ก็ตกใจฮะหนูจริงเหรอ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมที่สุดเลยลูกแม่
ไป